แม่ สุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่นะเดือนแห่งวันสงกรานต์อยู่ ค่อยกับขาตยาเวยังงานกับมาซ่าแน่เมื่อสงกรานต์ก็ไม่มาขาตยาเวเนาะพี่น้องเนาะคือเห็นนั่นแหละจ้ะนะค่อยก็อย่ามาหดน้ำขอพรนะแม่เด้อ ย้อนหลังก็ดีกว่าไม่มานะคะเอามาเมื่อแม่เมื่อแม่มาแม่ เออ วันสงกรานต์ได้ย้อนหลังให้แม่ใหญ่จ้าพี่น้องจ้าสจันก็ขอให้แม่ใหญ่ยอนสุขภาพแข็งแรงกินข้าวแซ่บนอนหลับสบายฝันดีอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะอยู่ดีมีแหงเป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานตลอดไป นะคะ แม่ใหญ่ยอนค่ะ สาธุพรให้ลูกด้วยนะคะพรให้ลูกหลานด้วยค่ะ
โอ้อยู่แห้งอยู่ร้านทุกคนก็เป็นไม่ได้ทั้งค่อยอย่างนี้ สุขีเจริญให้มันง่ายเงินให้มันง่ายให้มันได้หลายๆเออให้ความสุขความเจริญ
ขอบคุณคะเช่นกันค่ะ
อ่ืม
สุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบายแม่ใหญ่ยอนสู้ๆค่ะ สู้ๆสองนิ้วด้วยค่ะ สู้ๆค่ะดีใจจ้าพี่น้องเห็นโหลดร้านมาหาก็ดีใจค่ะมาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะนะคะเอาไหมเบิ่งดูของขวัญคือเพลเนี่ย เปิดดูสิคะคืออะไรในนี้ เปิดดูค่ะให้แม่ใหญ่เปิดดูนะคะพี่น้องจ๋า โอ้โหนับเบิ่งดูได้จักอันนะ เบอร์เพิ่นเห็นไหม เบอร์เพิ่นสีเทาๆ เลขอะไรคะ
เลขพันเลขพัน
โอ้เลขพันพี่น้องจ๋า กี่พันคะ
หนึ่ง สอง
<laughs>
สาม
เก็บไว้เป็นขวัญทงวันไทยแล้วเนาะ
พัน
ซื้อเป็นยี่บอเคยถามไปแล้วครั้งหนึ่งซื้อเป็นไหมคะ เป็นอยู่
เสร็จแล้ว
ไม่ซื้อแล้วพี่น้องจ๋าเก็บไว้ซื้อๆเนาะ
อืม
เก็บไว้สุดท้ายกะโหลกนี่แหละเอาคือเก้าพี่น้องจ๋า <laughs> โอเคค่ะเก็บไว้ค่ะให้แม่ใหญ่นะคะ ไปแล้วค่ะ